เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ
พวกเรานักเรียนโรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูล ในนามคุมวัดเจ๊กโพธิพฤกษ์วันนี้รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รับเกียรติเป็นผู้บรรยายการแสดงในวันนี้ หนูเด็กหญิงนิชการเทศธรรมค่ะ
และผมเด็กชายญานภัทร สัมมดีครับ Good morning, ladies and gentlemen. My name is ญานภัทร สัมมดี
My name is นิชการเทศธรรม
We are from อนุบาลศรีประชานุกูล School. Today we are very happy to be here and join the activity in the parade. I am very to have the opportunity to be the MC to express the beauty of the candle parade today.
วันนี้คุมวัดเจ๊กโพธิพฤกษ์ก็ได้เตรียมการแสดง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรม และประเพณีที่มีมาอย่างช้านาน การแสดงในวันนี้พวกเราภูมิใจนำเสนอรำเซิ้งกะลา โดยชาวอีสานรู้จักการใช้ประโยชน์จากกะลามะพร้าว มาเป็นวัสดุและอุปกรณ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น กระบวยตักน้ำ และสามารถทำเป็นเครื่องดนตรี เช่น พิณกระแสเดียว และซอของชาวอีสานใต้ค่ะ
ส่วนเซิ้งกะลาเป็นการแสดงที่ได้ดัดแปลงมาจากการละเล่นของชาวอีสานใต้ ซึ่งได้แก่ บริเวณจังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ และศรีสะเกษ เป็นการแสดงที่มีความสนุกสนานรื่นเริง โดยใช้กะลาที่ขัดผิวจนมัน เป็นอุปกรณ์หลักในการประกอบจังหวะ ชาวอีสานใต้นำมาดัดแปลงให้เป็นรูปแบบนิยมของอีสาน มีจังหวะที่สนุกสนาน โดยนำเอาแต่งลายดนตรีมาผสมกับลายเพลงพื้นเมืองอีสานใต้ จึงทำให้มีจังหวะสนุกสนานยิ่งขึ้นครับ ลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงชุดรำเซิ้งกะลาครับ
Ladies and gentlemen, we are very proud.
โรงเรียนอนุบาลศรีประชานุกูลครับ
พวกเราในนามคุมวัดขอขอบพระคุณคณะกรรมค่ะ